สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้สอนเทคนิคการพับขนมให้เท่ากันทุกชิ้นนะ ดูที่เส้นขอบนะคะ เวลาพับตามเส้นเลย พับซ้าย พับขวานะคะ พับตามเส้นเลย ตั้งเหล็กตรงกลาง ดันเข้าไป แล้วกดให้แน่น ยกขึ้นมาให้ขึ้นข้างบนแล้วก็ตัดครึ่งนะคะ หรือถ้าใครไม่ตัดก็ได้นะคะ เปิดพิมพ์อ้าประมาณนี้นะ ตีแป้งก่อนแล้วก็หยอด ปิดเลยนะคะ ปิดเลย การตีแป้งเพื่อลดฟองอากาศ ในขนมนะคะ ขนมมันจะเนียน หมดเสียงแป้ง หมดเสียงดัง เปิดออกดูนะ ดึงออกมา เห็นขอบไหมคะ ขอบนอก ขอบเส้นที่4 1 2 3 4 พับตามเส้นขอบเลย นะคะ มันจะเท่ากันทุกชิ้นนะ ตั้งเหล็ก ดันเข้าไปให้แน่น กด จะตัดครึ่งก็ได้หรือไม่ตัดก็ได้ เนี่ย เห็นไหมคะ ขนมมันจะอยู่ตรงขอบพอดีรอยพับ ทำไปสัก 2-3 ชิ้นสลับนะคะ ให้มันร้อนทั้งสองด้านนะ ตีแป้ง ตักปาด แล้วก็หยอด สอนให้ดูแค่พิมพ์เดียวนะคะ อีกด้านหนึ่งพิมพ์มันร้อนก็เลยยกลงก่อน เนี่ยมันจะติดอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง เป็นเรื่องปกตินะ พับ ตั้งเหล็กนะคะ กดให้แน่น ตีแป้งให้บ่อย ขนมมันจะเนียนนะ ตีแป้งให้บ่อย ขนมมันจะเนียน ระยะเวลาที่เราอยู่ว่างๆแบบนี้ก็คือตีไปเลย นะคะ เกี่ยวออกมา พับนะคะ ตั้งเหล็ก ดันเข้าไปเลย กดให้แน่นนะคะ กดให้แน่นขนมมันจะติดกัน นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ พับขนมให้เท่ากันทุกชิ้น เอาละไปละ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ